<sighs> นี่แหละครับ ไก่ผมไม่เหลือ เอางัวมาเลี้ยง เลี้ยงนาเรา แถวนาเรา พาหมาเป็น 10 กัดไก่เราจนจะหมดแล้วนี่ ตอนนี้ไก่ที่นาทั้งหมดเหลืออยู่สี่ตัว จากไก่ 30 ตัว เจ้าของหมาเฉย ไม่รู้ ฆ่าเลย หนังกระติกยิงเลย เขาบอกแค่นี้ครับ ไก่ตัวหนึ่งก็ซื้อมาแพงครับผม เลี้ยงกว่าจะโต กว่าจะขยายพันธุ์ได้ใช้เวลาเป็นปีกว่า หมากัดไก่